โยโลสวัสดีครับพบกับรายการเท่าที่ก็จำคลิปเอ่อรีวิว Texture Pack ครับ Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าสิบ หรือไม่ครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ Alpha Build นะครับอ่าตอนนี้ก็จะมารีวิว Texture Pack กันนะสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนะฮะเวอร์ชันนี้กันนะฮะโดยอันนี้ก็ไม่จำไม่จำเป็นต้องใช้ Block Launcher นะครับผมนี่มีการเปลี่ยนแปลง ยู ไอ นะค่อนข้างเจ๋งนะครับผม Texture Pack นี้มีชื่อว่า PureBDCraft นะฮะ PE นะฮะผมอ่านะฮะมีการเปลี่ยนโลโก้นู่นนี่นั่นนะครับผมอ่าแต่ว่ายังมีบั๊กอยู่นะครับผมนี่ในส่วนของบั๊กยังมีอยู่นะครับผม อ่าก็โอเคนะฮะก็ทำออกมาค่อนข้างดีมากๆนะครับผมก็เราจะมาลองกันเลยครับผมว่ามันเป็นยังไงครับผมนี่นะก็ไปหา map ยู Texture Pack มานะฮะ อ่าโอเค อ่านี่ฉาก background ตอนหลังก็เปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่ background ข้างหลังจะเป็นแบบ ลายหินนะฮะอ่าแต่ว่ามันก็ต้องอาจจะโหลดค่อนข้างช้านิดนึงนะฮะ ทำการรีวิวเอ่อ Texture Pack นี้กันนะฮะหลังจากที่ตัดคลิปไปรอโหลดรอกดโหลด map ได้ปรากฏว่ารีวิวอยู่ดี creeper ระเบิดอัดหลังตุ้มจากไหนไม่รู้งงเหมือนกันเกิดได้ไงตอนนี้ปรับมาเป็น peaceful แล้วนะครับผมมาโอเค Texture Pack นี้เป็นขนาดสามสองคูณสามสองนะครับผมนะฮะเราจะสังเกตได้ว่าเนี่ยฮะไอเทมมันจะล้นเฟรมนะครับเนื่องจากว่า Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดเก้าสิบ ตัวบิวล่าสุดนะฮะออกหลังจาก Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดเจ็ด นะฮะที่มีการแก้บั๊กเรื่องเอ่อ Texture Pack ใหญ่กว่าเฟรมนะฮะดังนั้น Texture Pack จะใหญ่ดังนั้นพวก Texture Item จะใหญ่กว่า Item Frame นะฮะจะไม่มีอาการแบบนี้นะผมก็ทำใจกันนิดนึงนะฮะโอเคดูอ่านะฮะเอามาเริ่มดีกว่าเริ่มสังเกตดีกว่า สังเกตได้จากข้อแรกนะครับผมนี่นะฮะ ยู ไอ ของเราครับผมทั้งปุ่มทั้งปุ่ม D-pad ควบคุมควบคุมนะฮะกระโดดดึงนี่นะฮะแม้กระทั่งที่หยิบไอเทมนะผมนี่นะผมแท็บเลเวล อ่าดูนิดในกระเป๋านี่ครับผมนี่กระเป๋าเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ใส่ชุดเกราะอ่า crafting แล้วก็กระเป๋าโอเคนี่ ยู ไอ มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะหมดเลยนะฮะผมนี่นะทั้งทั้ง setting นะฮะนี่ดูนะผม นี่รีซึมก็มีการเปลี่ยนนะผมนี่ setting นะฮะนี่นะผมนี่เป็นไงสุดยอดไหมถือว่าแจ่มมากแต่เสียงเดียว ฟอนต์มึงมืดมากนะฮะจริงๆมันมืดมากๆนะฮะไม่เหมาะเหมือนแบบว่ามันเป็นหาเรื่องเออ เป็นสีฟอนต์ไม่ได้มั้งของ Minecraft ตอนนี้ยังเปลี่ยนสีฟอนต์ไม่ได้นะฮะก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับผม นี่อันนี้มึงออกมานะฮะก็ต้องทำใจนิดนึงนะผมโอเค เราจะมาร่วมทำการเออดูจากไอเทมส่วนไหนก่อนดีเออจะมาดูจากที่อันดูสุดก็คือนี่ครับผม อาอาหารนะครับผมนี่อาหารนี่คือพวกปลานะครับผมนี่ปลา ปลาจะล้น item frame หมดปลาข้างๆเออน่าสงสารนะหน้ามันดิเว้ยทำไมสามตัวนี้ปลาไม่โหลดไม่เป็นช่างมันนะไม่เป็นไรครับผมนี่แอปเปิลทองนะฮะแอปเปิลธรรมดาแอปเปิลนะครับผม อ่าอันนี้ผมเปิดไอ้นี่ไว้นะฮะมันก็เลยอาหารเลยไม่หิวนะฮะเออไม่ได้กินแอปเปิลทองโชว์นะผมไม่เป็นไรเดี๋ยวกินอัพยาอื่นก็ได้ครับผม เอายานี้แล้วกัน ยาอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วฮะ นี่ยาอะไรเอ่ย อันนี้ยาอะไรเนี่ย ไม่ใช่ยาเหรอ นี่นี่นี่อะไรความว่างเปล่า อ๋อ เอ็กซ์ พี ครับ ยา เอ็กซ์ พี ครับผมนี่มาดิ นี่นะฮะ โอเค ก็เห็นพอเห็น particle อยู่นะ ผมว่าเป็นแบบนี้นะฮะ particle เราเป็นจะเป็นแบบ ห้าเหลี่ยมนะฮะ อ่า นี้ก็น่าจะเป็นยานะฮะ นี่ยาฮิลนะฮะ แหมในกินแอปเปิลทองไม่ได้นี่ก็เป็นทุกข์เนาะ อยากจะโชว์ อยากโชว์ อยากโชว์ แต่มันไม่หิว อีกอย่าง bug item ไม่โหลดก็กลับมาอีกแล้ว แหมช่างมันนะฮะ โอเค เราไปดูดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับผม อ่า นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนี่นะฮะ อ่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีธนู เบตโตป้าธนูช้านะผมนี่ แบตจะหมดอีก นี่ก็ชุดเกราะต่างๆนะครับผม อ่า นะฮะ อ่า ชุดเกราะต่างๆ อันนี้ก็เป็นดาบ ดาบ pickaxe ขวานนะฮะ เอ่อ แล้วอุปกรณ์อื่นไปไหนไม่รู้นะฮะ คนทำแบบไม่ได้ทำมาไว้ให้นะฮะ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับผม นี่ anvil นี่นะฮะ ค่อนข้างมืดนะ มองไม่ค่อยเห็นจริงๆ นี่เตียงของเรานะผม นี่ อันนี้อะไรเอ่ย เขาว่างเปล่าใน chest นะผม นี่ก็เห็น chest นะฮะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ พวกอาหารเหมือนกันนะฮะ นี่มีการบีทรูทด้วย โอ้ มีบีทรูทด้วยนะฮะ อ่า นี่นะฮะ โอเค มันฝรั่งเอ่ย เนื้อเอ่ย สเต็ก อะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ โต๊ะ enchant อ่า ชั้นหนังสือ นี่ น้ำและลาวา อันนี้ก็เป็นถังน้ำนะฮะ อันนี้ ถังลาวานะครับผม นี่ น้ำค่อนข้างใสนะฮะ นี่นะผม น้ำใสนะฮะ ใสอยู่นะครับผม นี่ลาวาคงไม่เดินเข้าไปให้ดูนะฮะ เดี๋ยวตายเอานะฮะ หลังจากเราเป็น survival นะครับผม หลังจากที่ถูก creeper ระเบิดอัดหลังโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยไม่เห็นตัวของมันด้วยนะ มันอยู่ไหนไม่รู้นะฮะ อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นชุดเกราะต่างๆนะฮะ อาจจะมาลองใส่ชุดเกราะกันนะผม นี่เดี๋ยวเข้าไปเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวได้มี almost strand มาให้นะฮะ อ่า แล้วก็ดูดูชุดเกราะยังไงครับผม ไม่ใช่ตรงนี้ผิดลืมลืม เกราะก็ดูตรงนี้ก็ได้ผมนี่นะฮะ นี่ชุดของเรานะครับผม นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปไปชุดที่สองกันนะฮะ ชุด chain นะฮะ อ่า นะฮะ นี่ chain นี้ อันนี้ อันนี้ chain คนละอันนี้ chain mail อันนี้อะไรเนี่ย นี่มันกรงเหล็กนี่ อ่า นี่ก็ชุด chain mail ลองใส่ดูผม เอาใส่ไม่ได้แล้วฉันจะใส่ชุดพร้อมกันได้เดี๋ยวเพิ่งรู้เนี่ย ไม่เป็นไรใส่ดูแล้วกัน อ่า นี่ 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 เรียบร้อยนะฮะ ชุด เอ่อ ชุด chain ของเราผมเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ เท่ดีเฟียวฟ้าวนะครับผม อ่า ลองอันต่อไปเป็นอะไรดี ทองแล้วกัน มานี่ ส่งมา โอเค เดี๋ยวเก็บเอง เดี๋ยวใส่เอง ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ให้ นะฮะ ใส่สิ ฟึบ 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 นี่นะผม นี่ชุดทองนะ แบบนี้นะครับผม นี่ชุดทอง อ่า ต่อไปเป็นชุดเหล็กนะครับผม นี่เหล็ก นี่คือหน้าตาของเหล็กนะฮะ อันนี้หน้าตาของทองนะผม นี่เป็นก้อนๆนะฮะ อิงกอตนะฮะ เข้าไป เอาชุดออกมา ทำไมปกติเวลาเราเปลี่ยนชุดไม่เปลี่ยนชุดได้เลยนะไม่รู้เหมือนกันทำไมนะฮะ ยังเป็นบั๊กอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวใส่ชุดเลยแล้วกันนะผมนี่นะฮะฟิงฟิงฟิงนี่ชุดเหล็กนะฮะ นี่หน้าตาแบบนี้นะผมนี่ชุดเหล็กของเรานะผม ต่อไปชุดเอ่อชุดเพชรนะฮะชุดทะชุดเพชรนะฮะ ออกมานี่ อ่าเดี๋ยวใส่ชุดเพชรให้ดูครับผม อ่านี่ครับผม ชุดเพชรของเราจะหน้าตาแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะชุดเพชร อ่าแล้วก็ต่อไปเป็นชุดเพชร enchant นะฮะอ่าเดี๋ยวใส่ดูผม อ่าเก็บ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  เก็บเก็บ นี่นะผมนี่จะมีออร่าอันนี้นะฮะเท่เฟียวฟ้าวนะผมนี่นะผมอ๋อเรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวไปยังไม่ได้ลองอุปกรณ์อะไรจะลองเหมือนกันนะฮะ ยังไม่ได้ลองเลยว่ายิงธนูเป็นยังไงนะฮะไม่เคยดูที่แบบ พี วี พี นะฮะก็เพิ่งมาเคยรีวิวนี่แหละ อ่า อ่านะฮะนี่ก็เป็นธนูนะครับผม โอ้ย อ่าครับผมอ่านี่ก็เป็นธนูนะครับผม แต่มันไม่เห็นอ่ะโอ้ก็เสียดายแต่โอเคนี่ก็ยังเห็นอยู่ โอเคครับผมนี่นะฮะ ก็นี่ก็ iron golem นะฮะอะไรแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะหากใครชอบก็กดไลค์ชอบมากกด subscribe ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย่จบ